เคยได้ยินเรื่องราวของชายชุดดำที่ยืนรอวันนี้มีเรื่องราวของกำเนิดผีชายชุดดำที่ทางสามแพร่งนะครับเคยตำนานนี้มีเรื่องเล่ากันสืบทอดมายาวนานนะครับและไม่ว่าใครก็ไม่กล้าที่จะเดินผ่านบนทางสามแพร่งแห่งนี้นะครับเรามาย้อนกันไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับมีชายคนหนึ่งเขาเป็นนักเลงหัวไม้มีใจหยาบช้าชอบทำร้ายผู้คนไม่มีใครในหมู่บ้านที่จะไม่เกรงกลัวกับชายคนนี้นะครับจนคืนหนึ่งเขาถูกศัตรูลอบทำร้ายจนสิ้นใจนะครับบริเวณทางสามแพร่งแห่งหนึ่งนะครับก่อนสิ้นใจนั้นเขาได้สาปแช่งไว้ว่าใครก็ตามที่เดินผ่านมาเส้นทางแห่งนี้จะไม่มีวันได้กลับบ้านตั้งแต่นั้นมาทุกค่ำคืนที่เงียบสงบคนที่เดินผ่านไปมาบริเวณทางสามแพร่งแห่งนี้มักจะพบกับชายที่ใส่ชุดสีดำสนิทยืนอยู่กลางทางใบหน้ามืดสนิทดวงตาแดงก่ำและมือยาวเอื้อมมือที่จะคว้าคนที่ผ่านไปมาพร้อมกับมีเสียงเดินเสียงวิ่งพร้อมมือยาวยืดเอื้อมมาเพื่อจะคว้าบางคนหายไปอย่างไร้ร่องรอยบางคนจะเหลือไว้เพียงรองเท้าหรือของใช้ส่วนตัวที่ตกอยู่กลางทางทางสามแพร่งจึงกลายเป็นเหมือนกับทางต้องห้ามเด็กๆมักจะถูกสอนว่าห้ามผ่านเพราะใครก็ตามที่ผ่านบริเวณทางสามแพร่งนี้จะไม่มีโอกาสได้กลับบ้านอีกแม้ว่าเรื่องราวของทางสามแพร่งนี้จะเป็นเพียงตำนานแต่สิ่งที่บอกเราก็คืออย่าเดินทางคนเดียวในที่เปี่ยวโดยไม่จำเป็นและอย่าก่อกรรมทำเข็ญเพราะว่าแม้แต่ความตายก็อาจไม่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากคำสาปแห่งกรรมได้ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ